นี้ครูจะมาปลดล็อกด้านการเงินให้นะคะ สงสัยกันไหมคะว่าทำไมเราทำมาหากินมีรายได้เข้ามา เราถึงไม่เหลือเงินเก็บเลย บางทีมีเงินก้อนใหญ่มา พอที่จะได้เก็บ ก็มีเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราว ที่เราจะต้องจ่ายออกเอาออกที่เป็นเงินก้อนใหญ่ๆ เก็บเงินไม่ได้สักที ครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ เวลาที่เรามีรายได้เข้ามา หรือได้รับเงินมา เราเคยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินไหมคะ หรือเราเคยชักเงินออก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะใช้ไหมคะ เคยไหมคะ คุณอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องพวกนี้ หรือไม่เคยทำสิ่งเหล่านี้ นี่แหละค่ะ มันเป็นสิ่งที่คุณนะคะ ไม่เคยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินเลย เงินเข้ามาแล้วจึงมีแต่ออกไป ไม่เหลือเก็บไม่อยู่ เอาใหม่นะคะ คุณจะต้องรู้จักการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน บอกรักเงินขอบคุณเงินซาบซึ้งเงินที่เข้ามาหาเรา แล้วชักเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะใช้ เราเอาเทคนิคครูไปใช้นะ เงินเก็บของคุณจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นอย่างมหัศจรรย์เลยค่ะ